สวัสดีค่ะ อัปเดต บ่อทดลองคละไซส์วางไข่แค่วันเดียว ให้ฟักแค่วันเดียว แล้วก็อนุบาลตาม step นะ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ติดปีกสูงแล้วค่ะ แล้วก็การกระโดดของไซส์หมายถึงระยะห่างของไซส์ไม่เยอะมาก ตอนนี้ร้องมาประมาณสามวันละสามวันจะเข้าสี่วันละ ยังไม่มีวางไข่ตามถาดน้ำนะคะ นั่นหมายความว่า เปอร์เซ็นต์การคละไซส์เปอร์เซ็นต์ต่ำมากเลย ดูจากปริมาณที่ยังไม่ติดปีกที่ยังเหลืออยู่นะคะ ถือว่าวิธีนี้ผลเป็นที่น่าพอใจค่ะเพื่อน เพื่อนเอาไปทำตามได้เลยนะ ใครที่เจอปัญหาคละไซส์ตัวเนี้ยวิธีเนี้ยที่น้านิดทดลองให้ใช้ได้ผลค่ะ ลองผิดให้แล้วนะ เพื่อนๆเอาไปลองถูกได้เลย แล้วก็อยากปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหน ให้มันดีขึ้น ต้องดีขึ้นนะ แย่ลงอย่าทำ ให้ดีขึ้น เปอร์เซ็นต์คละไซส์ให้น้อยลงที่สุดหรือไม่มีเลย ทำได้เลยนะคะ ตามสะดวกเลย เพิ่มเติมได้ การเลี้ยงจิ้งหรีดมันไม่มีวิธีที่แน่ชัดและก็ตายตัวนะ สามารถปรับเปลี่ยนไปตามหนึ่งแหละพฤติกรรมของแมลงสองอากาศ หลายๆอย่างเลยนะคะ ที่เป็นปัจจัยให้กับการเจริญเติบโตของเขา เราต้องสังเกตแล้วก็หมั่นที่จะเข้าใจพฤติกรรม เสร็จแล้วมาวางแผนการเลี้ยง มันจะทำให้เราเลี้ยงแต่ละรอบนั้นอะได้ผลดี การเลี้ยงได้ผลดี แมลงตายน้อย คัดไซส์น้อย คัดทิ้งน้อย ก็เหลือกำไรเยอะค่ะ หลักง่ายๆอ่านี่ประมาณนี้ อันนี้ confirm ให้ว่าโตทันกันแน่นอนค่ะ แมลงยังไม่เริ่มวางไข่ขนาดนี้นะ อีกประมาณ สี่ห้า วันนี่น่าจะ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ พบกันคลิปหน้าจ้า